อันนี้พริก อันนี้เครื่องที่เราจะไปตำพริกแกงนะจ๊ะ มีตะไคร้ ข่า กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็พริกสด สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้ยายจะมาทำนี่ค่ะ หมกหน่อไม้ หมกหม้อจ้ะ แล้วก็นี่ค่ะ หมูสามชั้นของเราจ้ะ สวยๆเลย ซื้อมาใหม่ๆเลย หน่อไม้ก็ไป แต่หน่อไม้นี่ซื้อมาหลายวันแล้ว ซื้อมาจากร้านอาเซียนะคะ พริกแกงจ้า เรามาหั่นหมูแล้วก็หมักเกลือกันไว้เลยนะคะ ขั้นแรกเราก็จะล้างทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะ มาจ้า เรามาหมักหมูกัน หมักหมูก็ง่ายๆนะคะ เอาแค่เกลือค่ะ โรยไปเลย แล้วก็กะเอานะ ไม่ให้เอาเค็มมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปแกงนะคะ โรยเกลือไปเลยค่ะ กะเอาประมาณช้อนชานะ 1 ช้อนชานะคะ เค็มมากเค็มน้อยแล้วแต่คุณชอบเลยนะจ๊ะ ยายเป็นคนกินอาหารรสจะว่าจืดก็ไม่เชิงนะ แต่จะเป็นคนกินไม่เค็มค่ะ แต่จะกินเผ็ดค่ะ นี่แล้วก็หมักทิ้งไว้นะจ๊ะ นี่เครื่องแกงของเราก็นี่ อ๋อลืมบอกไปนี่ข้าวเบือค่ะ เราแช่ข้าวเบือไว้นะ เดี๋ยวมาตำขั้นตอนต่อไปก็หน่อไม้นะจ๊ะ ยายจะใช้ไม้แหลมนะคะ หรือว่า ไม้จิ้มฟันนะคะ แต่ยายไม่มี ยายมีแต่ไม้เสียบลูกชิ้น ยายก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละค่ะกรีด ยายจะใช้2อันนะคะกรีดนะคะกรีดให้เป็นเส้น กรีดอย่างนี้เลยค่ะ หน่อไม้นี่รู้สึกว่าจะ กรอบจังเลยแฮะ ถ้ามันกรอบเราก็ต้องใช้มีดนะคะ ยายจะต้มน้ำทิ้ง1น้ำนะคะ ยายจะเอาหน่อไม้ไปตั้งไฟไว้เลยนะคะ แล้วรอให้เดือดนะคะ นี่จ้า แทนใบกะเพราของเรานะ แต่มันไม่ใช่ใบกะเพรานะจ๊ะ บาซิลิคุมนะคะ ที่เยอรมันเรียกบาซิลิคุม กินคล้ายๆใบกะเพราค่ะ แทนกันได้ เรามาตำข้าวเบือกันเลยนะคะ ใช้ครกหินนะ อุปสละ นี่จ้าหน่อไม้ของเราอยากจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ต้มให้เดือดเลยจ้า สักต้ม พอน้ำเดือดสัก5 นาทีแล้วก็พอนะจ๊ะ นี่จ้าหน่อไม้ของยายก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะน้ำจะเหลืองๆเลยนะคะ เราก็เทน้ำออกไปค่ะ ล้างด้วยน้ำเย็นนะจ๊ะอด ผัดพริกแกงเลยจ้า นี่จ้ายายจะใส่น้ำยะนางด้วยนะ หมูยายจะไปดักกระทะให้มัน ตึงๆแล้วก็มันจะหอมนะคะหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในพริกแกงเลยจ้า ก็คนนะจ๊ะคน เสร็จแล้วยายก็จะใส่หน่อไม้เลยนะจ๊ะ เหมือนเดิมจ้ายายจะปรุงรสด้วยรสดีนะคะ กะเอานะไม่ให้เค็มมาก ชิมรสดูนะจ๊ะชิมรสดูตามใจชอบเลยจ้า พอดี เราจะเริ่มใส่ข้าวเบื่อแล้วนะจ๊ะ เราจะเอาน้ำในหม้อนะคะ มาใส่ข้าวเบือให้ เนี่ยค่ะ เราจะเอาน้ำในหม้อนะคะ น้ำแกงนะคะ มาใส่ข้าวเบือ คนไม่ให้มันเป็นก้อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ลงไปในหม้อ ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนนะคะ จะได้แล้วไม่เป็นก้อนแล้วนะ เราก็ใส่เลย แล้วก็คนไปเลยจ้า คนไปจนกว่าข้าวเบือจะสุกนะคะ ทำทีไรก็คิดถึงยายเจ๊กทุกทีเลยนะคะ ยายเจ๊กคือใคร ยายเจ๊กคือแม่ของยายนะคะ แกเสียไปหลายปีแล้วจ้ะ นี่ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรยายเจ๊กนะคะ ยายเจ๊กจะชอบทำให้กินค่ะ เมื่อสมัยที่ยายยังเล็กๆอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้มีหมูสามชั้นนะจ๊ะ มีแต่หน่อไม้ค่ะ <laughs> เนี่ยจ้า มาจ้า เราไปกินข้าวกันเลยเนาะ เสร็จแล้ว ร้อนๆเลยจ้ะ หมูสามชั้นนี้อร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะจ๊ะ นี่จ้า นี่จ้าหมกหน่อไม้ของยายก็เสร็จแล้วนะคะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ อร่อยจ้า กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็อร่อยนะจ๊ะ เราไม่ได้หมกใบตองนะคะ เราหมกหม้อนะคะ ทำตามในคลิปได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเราไปโซยกันเลย